สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็เจอกันอีกคลิปหลังจากที่เราห่างหายไปนานเพราะว่าเรื่องจาก หาอะไหล่นะยามาฮ่าคันนี้นะครับดูสภาพตอนมามันจะเป็นประมาณนี้นะครับเราตั้งงบไว้ 20,000 นะครับ แล้วก็สำเร็จจบแล้วนะครับกับการที่ฟิตเครื่องใหม่ด้วยแล้วก็ หลายอย่างฮะในนี้ในเครื่องก็ต้องซ่อมไม่จบบางเรื่องสวิตช์ ไฟอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็เปลี่ยนพักเท้าก็ใหม่นะพักเท้าก้านเบรก130 บาทพักเท้ายางพักเท้า40 บาทคันสตาร์ทก็130 บาทครับ ก็ฟิตเครื่องใหม่เดี๋ยวฟิตเครื่องใหม่ไปหมดไป 3,500 นะครับทำเครื่องใหม่นะครับ อันนี้สติกเกอร์จาก Shopee 290 ให้เครดิตเขาหน่อยนะครับ อันนี้เหล็กกันตกในของเก่านะครับแต่ว่าชิ้นพลาสติกนี่ทั้งหมด คันเนี่ย10 กว่าชิ้นมั้งครับผมซื้อมาเพราะว่ามันจะใช้ได้ประมาณ 2-3 ชิ้นเองนะครับโช้คใหม่นะครับ680 บาทของ YSS เกรดดีนะครับ อันนี้ก้านเบรกหลัง60 บาทหางปลา25 บาทนะครับ แล้วก็ซี่ลวดชุบ150ยางหลังก็260 บาทนะครับ วงล้อก็300 กว่าบาทนะครับ อันนี้ท่อเราก็เผาปลายมาแล้วนะวันนี้เราก็เผานะครับจากการเผานะครับแก๊สเป่า นะครับ ชิ้นพลาสติกชิ้น2ชิ้นนี้ไม่ได้เปลี่ยน3ชิ้นกลางครอบเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเพราะไม่มีนะครับการลาย180 บาท3ชิ้นนี้เราใช้ของเก่านะครับแล้วก็โป๊เอาบ้างงานอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเรามันอาจจะไม่สวย 100% นะ ชุดสวิตช์เกียร์ นะครับสวิตช์กุญแจชุดใหญ่นะครับ290นะครับ อันนี้ฝาครอบเรือนไมล์100 บาทนะครับ ยามาฮ่าจะแพงกว่าของ RC เยอะเลยนะเวลาเราแต่งรถนะครับ ปลอกเร่งก็70 บาทราคาเท่ากันนะครับสวิตช์แฮนด์ซ้ายขวานี่รู้สึกจะ380นะครับสวิตช์แฮนด์นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับคันนี้รู้สึกจะใหม่เกือบทั้งคันนะครับใช้ได้แค่ไม่เท่าไหร่ครับอันนี้กระจกเป็นของเทียบนะครับ150 บาทแล้วก็มือเบรกอีก50 บาทนะครับ ไฟเลี้ยวนี่ซื้อจาก Shopee นะครับ188 บาทรวมค่าส่งไฟหน้า110นะครับ ตะกร้าหน้านี่ก็150 บาทนะครับพลาสติกชุดหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ฝาครอบโช้คเปลี่ยนใหม่บังโคลนหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดพลาสติกรู้สึกผมซื้อไปทั้งหมด 2,500 นะครับ หัวเทียน60 บาทเปลี่ยนใหม่นะเครื่องเราใส่ปิ้งนะครับ อย่างว่าเน้นทำความสะอาดนะครับอย่างที่บอกเราพิถีพิถันหน่อยเราอาจจะ คือทุ่มเทที่สุดนะครับให้มันออกมาดีที่สุดเราอาจจะไม่ 100% นะครับแค่ 70% ซี่ลวดนี้หน้าล้อหน้า150 บาทวงล้อ340ยางนอก240 นะครับสติกเกอร์นี่จาก Shopee นะครับ อันนี้มือลิงอันนี้ซื้อใหม่นะตัวหน้าตัวเก่ามันเสียนะครับ40 บาทแล้วก็สายไมค์ก็80สายเบรกหน้าก็70 บาทแล้วก็เปลี่ยนแหวนปั่นเฟืองข้างใน40 บาท ตอนนี้ก็เป็นยางรัดเบรกนะเป็น25 บาทนะครับ แต่ละชิ้นนะครับก็ไป ใช้เวลาถ้ารวมค่าน้ำมันก็วันนึงวิ่งไม่รู้กี่กิโลเพื่อจะหาเนี่ยครับอะไหล่พวกนี้นะครับ เพื่อจะหาอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ เพื่อจะมาทำประกอบรถให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ พักเท้าหลังนี่ก็70 บาทเท่ากับ RC นะราคาเท่าๆกันนะครับ อันนี้บางโซ่นี่120 บาทแล้วก็ที่รองโซ่50 บาทยางรองโซ่ ชุดสเตอร์นี่เอาอย่างธรรมดา280 บาทถ้าแพงกว่านี้ก็มีนะครับหางปลาก็20 บาทนะครับราคาเดิมๆนะราคาใกล้เคียงกัน นะครับ ขาตั้งข้างพร้อมสปริงก็80 บาทแล้วก็บูทตะเกียบอันนี้เราต้องเปลี่ยนบูทตะเกียบด้วยนะครับเพราะว่าเวลารถเนี่ยมันเก่าสมควรจะแนะนำให้เปลี่ยนบูทเพราะว่า เวลาเราวิ่งเนี่ยสวิงอาร์มหลังมันจะได้ไม่เซนะครับ อันนี้ไฟท้ายนะไฟท้ายก็สั่งจาก Shopee นะ268 บาทรวมค่าส่งเบาะก็หุ้มนะครับ250 บาทให้เพื่อนหุ้มให้นะครับให้เพื่อนหุ้มให้นะครับ อันนี้มาดูข้างในกันนะมาชมข้างในเนี่ยอาจจะไม่สวย 100% อย่างที่ว่านะเพราะยามาฮ่าคันนี้ค่อนข้างจะเก่ามากนะครับ ผุอันนี้โดนหนูกัดนะครับหนูแทะผมก็เลยต้องเอามีดตัดให้มันดูสวยงามเอารอยฟันหนูออกนะครับหาซื้อไม่ได้นะครับ น็อตใหม่ทุกตัวนะยกเว้นแหวนบูทนะครับเราไม่ได้ใส่ใหม่นะครับมีอยู่บูทถังนะครับเราไม่ได้ใส่ นะครับ ตามสภาพนะครับรถเก่าอย่างที่บอกผมไม่สามารถทำให้มันได้ออกมาได้ 100% นะครับ เพราะนั้นมันอาจจะได้แค่ประมาณ 70% นะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็พบกันใหม่นะกับคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดี